ส่วน 27 มกราคมคือวันนี้
ค่ะ วันนี้
เขายืนยันตามนี้ครับว่าโอนแน่เงินหมื่นผู้สูงอายุเฟส
อา
2 ให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถตรวจสอบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
ของผู้ที่มีสิทธิ์ให้แล้วเสร็จตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ เขาย้ำเลยนะคะว่าไม่สามารถรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ บัญชีพร้อมเพย์ต้องผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ
ครับผมผ่านแอปทางรัฐนะครับรัฐคือรอไม่หันอากาศทอสันฐาน
ค่ะ
นะครับเปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบเรียบร้อยจากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับเราจะได้รู้ว่าถ้าฉันเป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมฉันไม่ได้อ๋อเพราะว่าฉันทำไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือก่อนแล้วก็ยืนยันตัวตนให้กดปุ่มยืนยันได้ถ้าเข้าแอปนี้ปลอดภัยนะครับหลังจากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วรับรหัส OTP ทาง SMS หลังจากได้ OTP เอา OTP มาอันนี้คือตามมาตรฐานละมาใส่ยืนยันในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วกดปุ่มอนุญาตแอปพลิเคชันจะถึงเข้าข้อมูลส่วนบุคคลหลังจากนั้นว่ากันไปตามขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็รีบผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน
ใช่สำหรับคนที่จัดการในวันที่ 27 มกราคมนี้นะคะ วันถัดไปเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าผลจะได้หรือไม่ได้
ครับผม
ค่ะ
นะครับเป็นรอบๆนะฮะจะมี3รอบเท่านั้นนะครับรอบแรกวันนี้นะครับแล้วก็จ่ายซ้ำรอบที่1จะจ่าย28 กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ รอบที่ 1 ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมติคุณไม่ทันรอบนี้คุณก็จะต้องไปรอรอบ28 กุมภาพันธ์ซึ่งรอบ28
ค่ะ
กุมภาพันธ์คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนก่อน25 กุมภาพันธ์ถ้าไม่งั้นคุณก็จะต้องไป28
ค่ะ
มีนา
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จก่อน25 มีนา
ค่ะ
นะครับถ้าพลาดรอบนั้นรอบสุดท้ายคือ28 มีนาซึ่งต้องผูกพร้อม
28 เมษาค่ะ
ขออภัย28 เมษายนซึ่งต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนก่อน23 เมษายนถ้าผ่าน3รอบให้โอกาสกันขนาดนี้ยังไม่ผูกสักทีหรือผูกไม่ได้หรือผูกผิด
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าไม่รับแล้วกัน
ยุติ
Green Morning Show.